คดีเดิมเนี่ยหลังจากที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะแล้วคนก็มองว่าเอ๊ะทำไมตำรวจบอกว่า เด็กเขารู้เรื่องนะ เขาสามารถสู้คดีได้นะแต่อัยการบอกว่าเอาแต่หมอบอกว่าไม่ได้ แล้วพูดตามตรงคือคนก็วิพากษ์วิจารณ์อัยการวิจารณ์หมอกันเยอะ วันนี้ค่ะอัยการท่านหนึ่งคืออาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมนะคะท่านเป็นอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดท่านบอกว่า อัยการก็เหมือนกับช่วยกลั่นกรองอ่ะเพราะว่าคดีนี้ถ้าหากว่าส่งสำนวนไปถึงศาลโดยที่ทำสำนวนอาจจะยังไม่ครบถ้วนรัดกุมศาลยกฟ้องไปนี่ฟ้องใหม่ไม่ได้นะเท่ากับคดีนี้ยกฟ้องไปคือยาวเลยฉะนั้นอัยการก็เหมือนช่วยทำหน้าที่กลั่นกรองอัยการคืนสำนวนกลับไปให้ตำรวจทำมาใหม่เนี่ยถือว่าถูกต้องแล้วก็จริงๆตำรวจก็ทำทุกอย่างถูกต้องนั่นแหละ เพียงแต่ว่าตอนแจ้งข้อกล่าวหาตำรวจทำโดยไม่ได้รอรายงานของแพทย์ ก็เข้าใจแหละว่าตำรวจอาจจะอยากทำให้เร็วเพราะเป็นคดีสะเทือนขวัญอาจจะผิดพลาดไปบ้างแต่ถือว่าไม่ได้เสียหายอัยการช่วยกลั่นกรองและคืนสำนวนกลับไปก็กลับไปทำใหม่ให้ครบถ้วนรัดกุมไม่ให้มีปัญหาจะได้ไม่เกิดปัญหาตอนส่งฟ้องไปถึงชั้นศาลและมองว่านี่ไม่ใช่การแช่แข็งคดี
ผมเห็นว่าอัยการเขาคืนนั้นก็ถูกแล้วแต่เพียงแต่ผมไม่เห็นด้วยอยู่นิดเดียวที่บอกว่าการสอบสวนยังไม่ชอบคือไม่ใช่การสอบสวนไม่ชอบการสอบสวนอื่นมันชอบหมดแล้วแต่การแจ้งข้อกล่าวหาต่อผู้ต้องหายังไม่ถูกต้องตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาคือจะต้องแจ้งในขณะที่ผู้ต้องหานั้นมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์และถ้าเป็นเด็กต้องมีสหวิชาชีพด้วยซึ่งในคดีนี้ปรากฏว่ามีสหวิชาชีพครบแต่ปรากฏว่าแพทย์รายงานของแพทย์เนี่ยยังไม่กลับมาปรากฏว่าเด็กคนนี้ยังมีอาการของโรคเป็นโรคจิตฟั่นเฟือนทำในทำนองนั้นนะครับยังไม่สามารถให้การได้ซึ่งเป็นไปตามวิอาญามาตรา 14 ให้งดการสอบสวนไว้ก่อนแล้วก็เมื่อหายเมื่อไหร่ก็ค่อยไปแจ้งความซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรเพียงแต่ว่าเรื่องนี้ตอนที่เขาสอบเข้าใจว่าตำรวจก็พยายามจะทำให้เร็วเพราะว่าคดีเป็นคดีที่สะเทือนขวัญก็อาจจะผิดพลาดไปบ้างที่อัยการต้องคืนเนี่ยประเด็นอยู่นะครับ ถ้าสมมุติว่าทนายหรือผู้ช่วยเหลือทางกฎหมายของน้องเขาบอกว่าการสอบสวนนี้ไม่ชอบ ถ้าสอบสวนนี้ไม่ชอบศาลยกฟ้องแล้วก็จะฟ้องใหม่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อัยการถึงบอกทำให้มันชัดเจนไม่ให้มันมีปัญหาไปทำให้ครบถ้วนซะก่อน
เรื่องระยะเวลาค่ะทำให้หลายฝ่ายก็เป็นห่วงว่าคดีมันจะถูกฟรีซ
อ๋อไม่หรอกครับไม่ มันก็อยู่ในระยะเวลาตามที่กฎหมายนะ
ขณะที่น้าสาวของคุณหนุ่งหนิงหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะน้าสาวชื่อคุณภาวินีวราทวีสวัสดิ์นะคะบอกว่าในใจเนี่ยไม่ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะที่สั่งฟ้องไม่ได้แล้วเด็กก็ต้องรักษาต่อรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเพราะส่วนตัวมองว่าพฤติกรรมของเด็กคนนี้ เขาเหมือนแกล้งอ่ะ คือคุณน้ามองว่าเด็กคนนี้ฉลาดมากในเรื่องข้อกฎหมายเวลาตำรวจกับแพทย์ถามอะไรก็รับรู้ตอบได้ปกติทุกอย่างแต่พอถามมาถึงเรื่องเหตุการณ์บอกไม่รู้เรื่องมีเงาดำๆมาสั่งให้ยิงส่วนตัวมองว่าเด็กคนนี้เตรียมการมาหมดทุกอย่างแล้วและคิดว่าเชื่อว่า เขาอะทำเพราะว่า คึกคะนองเหมือนกับเล่นเกมเยอะนะคะก็อยากลองของจริงว่า มันจะเป็นยังไงนะถ้าทำจริงๆอะมันจะเหมือนในเกมหรือเปล่า
มันรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมสำหรับเราอะนะคะ
ค่ะ
มันเกี่ยวกับเรื่องทางด้านเอกสาร ใช่ไหมคะเราก็ต้องยอมรับตรงนั้นนะคะแล้วก็ความรู้สึกเราก็รู้อยู่แล้วว่าเด็กอะเหมือนแกล้งเด็กคนนี้คือฉลาดอะคือฉลาดทางด้านกฎหมายที่คุยกับตำรวจนะถามเรื่องอะไรนะหมอเช็คว่าปกติไหมคือเช็คอะไรนะปกติหมดรู้เรื่องหมดเลยทุกอย่างพอมาถึงตรงเนี้ย
คือ ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้เรื่องจำไม่ได้มีเงาดำๆมาสั่งให้ยิงแล้วความเป็นจริงมันเป็นไปได้เหรอคะคุณผู้สื่อข่าวว่ามีอะไรเงาดำๆซึ่งคุณเตรียมการมาหมดเรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่างมีเงาดำๆเหรอที่จะมาสั่งคุณว่าคุณต้องไปซื้ออุปกรณ์ตรงนี้ซื้อปืนตรงนี้แล้วคุณต้องแต่งเข้าห้องน้ำแล้วทำไมนั่นตรงนี้อย่างเงี้ยแล้วเงาดำๆสั่งหมดเลยเหรอคะ
ที่ผ่านมาค่ะทางครอบครัวของเด็กเนี่ยได้เข้ามาพูดคุยหรือว่าให้ความช่วยเหลือเยียวยายังไงกับครอบครัวเราบ้างหรือยังคะ
คุณพ่อให้พูดคุยแล้วให้เงินเยียวยาเป็นบางส่วนแล้วค่ะซึ่งคุณพ่อเขามาช่วยเหลือค่ะเราก็เป็นห่วงอ่ะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่า เขาออกมาแล้วแล้วไอ้ความเครียดแค้นเนี่ยเขายังมีอยู่หรือเปล่าปล่อยตัวออกมาแล้วก็จะมาทำอีกนะคะก็กลัว
นั่นแหละค่ะคุณน้าบอกว่าคือรักษาต่อแล้วยังไงอ่ะเกิดรักษาไป มันรักษานานแค่ไหนผ่านไป แล้วคดีถูกแช่แข็งแบบนี้คนลืมเรื่องเงียบอยู่ดีๆออกมาจะมาก่อเหตุอีกหรือเปล่านี่คือน้าของคุณหนุ่งหนิงผู้เสียชีวิตถามนะคะ
ครับ